สุดยอดมหาบุญมหาบารมีกับงานประจำปีสุดยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองและปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อบุญอดีตเจ้าอาวาสและร่วมงานทำบุญฉลองตราตั้งฐานานุกรมที่พระครูปลัดนิรุตชาคโรเจ้าคณะตำบลเขาท่าพระเจ้าอาวาสวัดเขาท่าพระณวัดเขาท่าพระตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันศุกร์ที่ 23 และวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำและวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 รวมงาน 2 คืน 1 วัน มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ เวลา 9:09 น.เป็นต้นไป พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เปิดงานประจำปี ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง ปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อบุญ อดีตเจ้าอาวาส และร่วมงานทำบุญฉลองตราตั้ง ฐานานุกรมที่พระครูปลัดนิรุตชาคโร เจ้าคณะตำบลเขาท่าพระ เจ้าอาวาสวัดเขาท่าพระ ณ ศาลาการประเรียนวัดเขาท่าพระ งานในภาคกลางคืนทั้งสองคืน คืนวันศุกร์ที่ 23 และคืนวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์
เฮ้ย ฮัชเชอร์ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ลิเกคณะพรพระแก้วสิงห์บุรี
ร้อง บอกแฟนๆที่นั่งดู เสียงสาร ถูกครู บังคับ สิ้นความเลื่อมใส กระสายกระสับมาความผิด ยอมรับ มิได้รู้
ปะทะภาพยนตร์จอยักษ์จากทีมงานเสียงทิพย์อินเตอร์ ติดต่อสอบถามจองพื้นที่ร้านค้าภายในงานได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโทร 092-865-7896 ระบบเครื่องเสียงและไฟประดับภายในงานโดยทีมงานเสียงทิพย์บริการบ้านเขาดินและทีมงานเสียงทิพย์บริการบ้านท่าชัย อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันศุกร์ที่ 23 และวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง รอยพระพุทธบาทจำลอง และปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อบุญ อดีตเจ้าอาวาสและร่วมงานทำบุญฉลองตราตั้ง ฐานานุกรมที่พระครูปลัดนิรุตชาคโร เจ้าคณะตำบลเขาท่าพระ เจ้าอาวาสวัดเขาท่าพระ ณ วัดเขาท่าพระ ตำบลเขาท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท
ทำบุญกันบ้าง ว่างๆก็ไปทำบุญ รู้ตัวไหมเล่าคุณ เราอยู่ไม่ถึง100 ปี อย่ามัวสร้างเวรคิดชิงเด่นชิงดี ถ้ายุ่งยากเต็มที่ เข้าวัดเพื่อตัดปัญหา ใครดีดีตอบใครเขาชอบเขาชังเราไม่ต้อง ไปฟังเสียงนกเสียงกา ทำบุญบ่อยๆเขาก็คอยนินทาว่าทำบุญเอาหน้า ใครจะว่าช่างใคร จริงอย่างเขาว่ามันก็น่าของเรา ทำบุญทุกคราวก็ต้องเอาหน้าไป ทำบุญเอาหน้า